ตอนนี้เราก็จะทำการส่งเพลาลอยไปให้ลูกค้านะครับ เส้นนี้ไปเกาะสมุยนะครับ เป็นเพลาลอยหัวสั้นมีเบรกมือนะฮะ ตัดแล้วก็ยืดช่วง มียัดไส้ในแบบนี้ครับ ตัดแล้วก็ยืดช่วงแล้วเราก็ทำการยัดไส้ในนะ มีความแข็งแรงนะครับ ตัวขารับแหนบนะครับ หรือว่าตัวขารับเพลาตรงนี้นะครับ อันนี้ให้ลูกค้าเอาไปเชื่อมเองนะฮะ เอาไปวางที่องศาที่รถแล้วก็เอาไปเชื่อมเองได้นะครับ นี่เราจะใส่ไปให้เสร็จ ตัวเพลา ข้างนะครับเพลาข้าง ไม่ได้ตัดต่อนะ เป็นเพลาข้างเต็มเส้นเลยครับ ไม่ได้ตัดต่อ โอเค เสื้อเพลาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเสื้อเพลาใช้เฟือง L เพลาลอย หัวสั้นนะฮะ เอาไปใส่รถโฟวิน แล้วก็กระทะหนึ่งคู่ด้วยนะครับ ไปพร้อมกระทะหนึ่งคู่เลย เป็นกระทะขอบ 16 กว้าง 7.5 นะครับ เป็นกระทะของบอย ขอบ 16 กว้าง 7.5 คันนี้รถลูกค้าเนี่ยน่าจะเป็นรถฟอร์ดนะครับ เป็นฟอร์ดตัวสูง เป็นฟอร์ดโฟวิน แล้วลูกค้าอยากได้เพลาลอยที่แข็งแรง ที่เอาไปใส่กับรถของเขาเพื่อจะไปใช้งานแบกงานหนักๆได้ระดับ 4 ตัน นะฮะ ก็ใช้เพลาลอยจบง่ายกว่าครับ เพลาลอยเส้นเดียวอยู่ได้นานมากนะครับ ส่วนตัวทางเข้าสายเบรกมือนะครับนะฮะถ้ามันไม่ตรงองศาก็เลื่อนน็อตเอา สามารถถอดน็อตได้แล้วก็เลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับ เพลาลอยเส้นนี้เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับ ดามบนดามล่างเสื้อเพลาจะแข็งแรงครับ ดามบนดามล่างแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำการส่งไปเกาะสมุย ส่งไปเกาะสมุย สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ ถึงไม่ได้เดินทางมาติดตั้งที่นี่ เราก็สามารถที่จะส่งเพลาลอยไปให้กับท่านได้นะครับ ใช้เพลาลอยกันดีกว่าแข็งแรงทนทานนะฮะคิดที่จะแบกงานหนักก็ต้องใช้เพลาลอยนี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าใช้เพลาเดิมไม่เหมาะนะครับ ลูกปืนแตกง่ายล้อหลุดง่ายนะครับน็อตล้อเพลาลอยเขาก็จะเป็นน็อตล้อใหญ่ ลูกปืนก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ มีความแข็งแรงคงทนนะฮะเรามาทำการตัดยืดช่วงให้นะครับ เพลาลอยก็จะแข็งแรงประมาณนี้ โอเค